สวัสดีค่ะพี่น้อง หนูนาผู้สาวขาเลาะ JO1 Official นะคะ โอ้ พี่น้อง เห็นฉากแสงสีเสียงอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ อดใจบ่ไหว มาคักแท้ คือมาคักแท้บอสโจแหม สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้เพิ่นมาเฮ็ดคักแน่แท้ ฤดูกาลนี้แหม ฉากเพิ่นแหม ว่ามันเบิ่งโรงละคร คือแบบ คือเลิศแฮง เฮาเบิ่งอยู่แต่ในโทรศัพท์นะ เฮาเบิ่งแต่ในคลิปในยูทูบเนาะ เฮาเห็นฉากแล้ว ป๊าดว่ะ เป็นตาอลังการคัก ก็เลยอยากสิไปเบิ่งให้เห็นกับตาว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 30 เที่ยงคืนกว่า ลูกน้ำฮนแล้วค่ะตอนนี้ ฮนตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว แต่เห็นฉากแล้วว่า ป๊าดว่ะ อดบ่ได้ อดใจไม่ไหวจริงๆ เลยค่ะทุกคน ก็เลยจะเดินทางไปดูให้เห็นกับตาว่าเป็นยังไง แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ พอดีเสื้อบ้านขิวมาถึงพอดี อันนี้คือเสื้อบ้านขิวหนุ่มโจ มา พอดีขายของเสร็จแล้ว เก็บร้านเสร็จแล้วก็มาฮอดบ้านแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว กำลังจะออกเดินทางค่ะทุกคน ไปสารคามบ้านแพงกัน อาบน้ำเสร็จแล้วก็สิไปฮับคนต่อ วันนี้เดินทางสองคน วันนี้เดินทางสองคนจ้ะ เจอกันที่บ้านแพงเด้อทุกคน มื้ออื่น อยากไปเห็นกับตาว่าฉากแสงสีเสียงเป็นจั่งใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดถึงลูกสาวมาก คือจุดประสงค์คือคิดถึงลูกมาก ลูกสาว อดใจไม่ไหวอ่ะ คิดถึง เราต้องไปให้เห็นกับตา เราต้องไปดู เราต้องไปหา คิดถึงเนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง เตรียมตัวออกเดินทาง ปิดฟืนปิดไฟ ขับรถผู้เดียวค่ะ ขับรถคนเดียว ไปกับแม่น้อยสองคนนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ เฮือนซานบ้านช่อง โอ้ย กระเป๋า หมอน ผ้าห่ม พร้อม อุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวขนขึ้นรถจ้ะ พร้อมออกเดินทางแล้วจ้ะทุกคน พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ เจอกันที่บ้านแพงนะคะทุกคน สาธุ เดินทางปลอดภัยเด้อ พ่อปู่พ่อตาย ขอให้ลูกเดินทางโดยปลอดภัย ไปตลอดมาตลอด ไปไสกะให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองไหลมาเทมาเด้อ โอ้ พ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันใหม่ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจลูกนางผู้สาวขาเลาะในเด้อจ้าเด้อ พ้อกันมื้ออื่นที่บ้านแพง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย